โอ้ทุกคนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะอยู่นะครับที่นี่คือหมอชิดสองในปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่า เป็นตำนานของไทยเลยนะครับสำหรับหมอชิด วันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศ ว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ สถานีหมอชิดนะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักร บริษัทขนส่งจำกัด หรือที่เรารู้จักกันคือหมอชิดสองนะครับ มาดูปัจจุบันนะทุกคน ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาใช้บริการเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในทุกคนว่า หมอชิดสองเรา จะ เปลี่ยนไปจากในอดีตหรือเปล่านะครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ครับ โอ้ คนก็เยอะอยู่นะทุกคน ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับสำหรับหมอชิดเรา แต่ก็ไม่ถึงกับทรุดโทรมมากนะครับ ก็ยังคึกคักอยู่นะครับ นี่ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ต่างชาตินะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะทุกคน โอ้นักท่องเที่ยวเขาก็เดินทางเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ มีเหมือนกันนะครับ ศูนย์อาหารก็ราคา ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้แพงนะครับ แจ้งราคา นี่ครับ ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นฝรั่งนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะชอบเดินทางด้วยรถไฟนะทุกคน ถ้ารถทัวร์ มีน้อยมากนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ มีเหมือนกันนะครับ แต่น้อย นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ส่วนมากเขาก็จะเดินทางไปเกาะสมุย ไปเที่ยวภูเก็ตไปพังงานะครับนี่ รู้สึกเขาจะไปทาง สาย พวกกระบี่เกาะสมุย อ๋อตรงนี้เป็น ปอยเปตปากเซเวียงจันทร์หลวงพระบางนะครับนี่ พนมเปญ อ๋อนักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางนะครับ ไปภาคใต้นะครับส่วนมากนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับมี ทั้งร้านอาหารร้านสหกรณ์นะครับ แล้วก็เซเว่นนะครับ ส่วน ศูนย์อาหารจะมีอยู่สองด้านนะครับทุกคน ส่วน สายอีสานจะอยู่ชั้นสามนะครับก็มีป้ายบอกนะครับ ถ้าเราจะ ไปสายอีสานก็จะขึ้นบนนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้มา หมอชิดนานแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศปัจจุบันนะครับทุกคน ซึ่ง เราก็ไม่อายต่างชาตินะครับ ก็ถือว่า ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ จะไม่คึกคัก แต่ก็มีผู้ใช้บริการเยอะนี่ก็คืออีกด้านนะครับที่เป็นศูนย์อาหารนะครับจะมีอยู่สองด้านนะครับ หลังจากเราซื้อตั๋วนะครับนี่ก็เป็นจุด รอรถนะครับ จุดรอรถครับ ก็ไม่หนาแน่นเหมือนในอดีตนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็จะมี รถส่วนตัวเยอะนะครับ แต่ก็มี เดินทางด้วยเครื่องบิน ถ้าในอดีตหมอชิดนี่ ใครจะเดินทางต้องมาที่นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศหมอชิดในปัจจุบันนะทุกคน อาจจะไม่หนาแน่นเหมือนในอดีตนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็พอมีบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆที่ เคยเดินทางด้วยรถทัวร์นะครับ อาจไม่ได้มานานแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับนี่ รถไปแม่สายนะครับก็สวยนะครับ ตรงนี้รับฝากสัมภาระนะครับนี่ ใครมีสัมภาระมาฝากได้นะครับ นี่ทุกคนนครชัยแอร์นะครับรถก็สวยอยู่นะครับ นี่ทุกคนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ มาใช้บริการ พอสมควรนะครับ สำหรับหมอชิดของเรานะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ มากันเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับ ถึงจะไม่เยอะเหมือนในอดีตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเราลงรถแล้วนะครับ เราจะสามารถ เดินทางต่อด้วยรถเมล์ตรงไหนนะครับ จะสะดวกสบายหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ นี่ทุกคน ชาวต่างชาติก็มีบ้างนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ผมว่า หมอชิดนี่ก็ ดูดีกว่าเดิมนะครับ ดูสะอาดดูเรียบร้อยกว่าเดิมนะครับ ต่างจากในอดีตอยู่นะครับ นี่ครับทุกคนเขาก็จะบอกเส้นทางอยู่นะครับ ทางเชื่อมรถเมล์ขสมกนะครับ นี่ก็มีสายต่างๆนะครับ นี่มีร้านซีวงเซเว่นนะครับ แล้วก็มีร้านขายของนะครับ โอ้เดินทะลุมานี่ก็เป็น ป้ายรถเมล์บอกนะครับ ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับนี่ สะดวกสบายอยู่นะครับก็จะมีสายหนึ่งสามหก หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่ห้า สองศูนย์สี่นะครับแล้วก็ รถเมล์สายเจ็ดเจ็ดนะครับ เดินทะลุมานะครับ หลังจากเรา ลง รถทัวร์แล้วนะครับหรือว่าใครจะต่อแท็กซี่ก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่มาใช้บริการที่หมอชิดนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะน้อยลงนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ หมอชิดก็คือ ตำนานนะครับ ซึ่งหลายๆคน เคยมาใช้บริการในอดีตนะครับ ในปัจจุบันจะไม่หนาแน่นเหมือนเคยนะครับแต่ก็ยัง คงความเสน่ห์ไว้นะครับ มีโอกาสก็มาใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมกำลังนั่งรถเมล์สายเจ็ดเจ็ดนะครับ จะกลับที่พักนะครับ มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ หมอชิดของเราจะได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับสวัสดี